ไปแล้ว ผู้ใดล่ะคู่โซ โอ้ วายร้าย วายร้าย วายร้ายมาแต่เที่ยวไสน้อ <laughs> เจอกันแล้ว เฮ้ย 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 ไม่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เขาไม่กัดกันค่ะ
ปล่อยได้
เฮ้ย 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 เหนื่อยมากเลย โอ้ย พุ่น เฮ้ย เฮ้ย อ่อน อ่อน อ่อนตังแล้ว วายร้ายฮู้ซื่ออีก เอิ้นใส่เพิ่นก็งวกเลย เออ เตอร์ เตอร์เป็นอะไร เตอร์ซักแล้วพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย เอ้า ซักแล้ว บ่แม่นเบาหวานขึ้นติ เพชร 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 เอา เริ่มของกันแล้วพี่น้องเอ้ย
ไป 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 ไป
ไป กลับบ้าน กลับบ้าน บ้านไผบ้านมัน บ้านไผบ้านมัน มา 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 เพชร เพชร <laughs> ไป ไป เร็ว มา เร็ว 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 มา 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 เพชร ยังบ่ทันฮู้ทางอีกหมู่เจ้านี่ ไป กลับบ้าน เข้าบ้านเร็วเร็ว เข้าบ้าน ตัง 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 ไป ไปเลย มา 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 เพชรยังอยากไปนำอยู่ มากลับบ้านก่อน โอ้ เบิ่ง เอา จะแก้ให้ คุณชายเพชรนะคะ ผู้ไม่ยอมใคร เอา ไป ทางใดก็ไป ยก ยกนะวะ เบิ่ง ยืนบ่ยกเลย เมื่อย เมื่อยแล้ว ลายแอแล่แล้ว ไปกินน้ำไป กินน้ำแล้วเร็ว กินน้ำเด้อ ไปตัง กินน้ำไป แน่ ไปกินยังนั่น มา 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 ไปกินบ้านเร็ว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  เพชร เมื่อยแล้วเพชร มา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  ไปบ้านเฮาดีกว่า ไปบ้านเฮาดีกว่า เด้อเด้อเด้อ เยอะเยอะ เยอะเยอะ เอา เมื่อยละคุณนาย ไป ลงน้ำเร็ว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  มาลงน้ำ ตังตัง เร็ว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  มาพี้ มาพี้ มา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  อาบน้ำเร็วเร็วเร็ว อาบน้ำอ่างเร็ว มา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  ขึ้นลุกขึ้น ตัง เมื่อยแฮง ไปบ่ได้เลย ล้าแอแล่ ย่างไปเที่ยว
เบิ่งปากเลย
ฮะ ย่างไปเที่ยว เมื่อยล้าแอแล่เลยติ คุณนาย คุณนายมีตัง ใส่ละเพชร ใส่ทองดิ นี่เพชรค่ะพี่น้อง พุ่นทองเมื่อยแฮง เบิ่งทองก่อนจักหน่อย ทองผู้ไม่กลัวใครนะคะ คุณชายทอง นี่ มาหม่องเย็นเย็น เย็นแล้วแม่นบ่นี่ เมื่อยแฮง ทำงานหนัก ทอง ทองเอ้ยทอง ทองเอ้ย เมื่อยบ่ครับ สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ คุณชายทอง ลุกขึ้น เมื่อยบ่นี่ คือสิเมื่อยเนาะ หล่อมากเลยนะคะ คุณชายทอง มาแต่เที่ยวค่ะ พาพี่อุ่มไปเที่ยว เลยเมื่อยจักหน่อย นั่งเซาอยู่ คือสิอยากนอนเนาะ หึ อยากนอนบ่ กิ้วกิ้ว กิ้วกิ้ว อ่ะ กิ้วกิ้ว มีตาหน่อยแนมอีก ตาหน่อยแนมอีก ฮะ ตาหน่อยๆ ติ กิ้ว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  อิหยัง มาหยัง หึ มาหยัง หุย คนหล่อ กินน้ำเร็ว กินน้ำยัง ไปกินน้ำเร็ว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  มาแต่เที่ยว มันขึ้นไปยังนั่น เพชร ขึ้นไปยังนั่น เริ่มสำรวจหาพื้นที่แล้ว หม่องใดเหมาะน้อ หม่องใดเป็นตานอนน้อ โอ้ หม่องนี้ซะบ่ หม่องนี้เป็นตานอนบ่ เอาหม่องนี้ละ คือสิคือ เช็คเบิ่ง เช็คเบิ่ง ตรวจเบิ่ง นี่ ได้อิหยังมาหย่ำ หึ ได้อิหยังมาหย่ำ เช็ค เช็ค เออ เช็คเบิ่ง เช็คเบิ่ง ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ